แฮปก็สวัสดีกันด้วยคุณอยู่ในรายการปองคุย Channel นะครับวันนี้จะมาสอนโหลดเกม Minecraft วี ศูนย์จุดสิบจุดสี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยเข้า YouTube
ฟ้าช้า
เข้า YouTube ครับ จะได้ไปเอาเว็บกับเขานะ โยโย่แล้วทุกคนก็
ฮะ
เออเจ็บ แล้วพิมพ์ ดาวโหลด Minecraft พี อี เออ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทย เอา ป่ายอยักษ์สองตัวนะ ยาอันแรกเลย แรกเลย เนี่ย อันนี้เลย กดลิงก์แม่งเลย กดลิงก์ครับ แล้วแต่คุณจะเข้าไหนนะ ตึ๊ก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  เจ็บ
<laughs> มันจะให้กูมันจะให้กูไหมวะหรือว่ามันจะเป็นคำนั้นไป
ให้
ให้อยู่ใช่ไหม
ไม่เอาอะ ให้ก็ไม่เอาหรอก โอ้ยเสียงทุบ เอ้ โอ้ย อย่าทุบไมค์สิพี่มิว เข้าไม่ได้ละ เข้าเล็กทีดิเนี่ยเนี่ย verify และให้คุณกดโหลด กดโหลดนี่สีเขียวสีเขียวกดเลยปุ๊บ จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ บอกว่า อะไรสักอย่าง เนี่ยกำลังเริ่มต้นดาวน์โหลด
โดทำเป็นพูดพออีดอก
มัน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้คุณติดตั้งนะสอนติดตั้งด้วย ติดตั้ง คุณจะได้ทำเป็นใช่ไหม
อืม
รอแป๊บ โอ้ย ไม่นะ เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยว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 อย่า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  เอาง่ายๆเลย ถ้าโหลดเสร็จ ให้ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด เข้าดาวน์โหลด เข้าที่
อย่าอย่าอย่าไปเช็ด
นี่ดาวน์โหลด
โคล่ามันกัดปลายแล้ว No.
โหลดโหลด นี่โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ให้กดเข้าไปคลิกเข้าไป เอ้ยไม่ต้องคลิกจิ้ม นี่ให้ให้เข้าเนี่ยโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจแล้วคุณจะคุณจะเอาไปไหน และให้คุณกดติดตั้งครับ แค่นั้นก็รอแป๊บเดียวก็เสร็จครับ แค่นี้ครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย จุบุจุบุ